สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุดินนะคะได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาถึง ยี่สิบเอ็ด กันยานะคะ และชาวมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นแฮงแมนค่ะ เป็นอัศวินถือไม้เท้านะคะ เป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรน่าจะเหมือนกับรอคอยใครสักคนหนึ่งอย่างมีความหวังนะคะ คุณรอมานานแล้วแหละในอดีตที่ผ่านมาเนาะจนถึงปัจจุบันนี้คุณก็ยังรอนะคะ แล้วก็เหมือนกับคุณรออย่างมีความหวัง คุณและเขาอาจจะมีคำมั่นสัญญานะคะ ที่ ที่สัญญาต่อกันว่าเมื่อถึงเวลาที่ใช่ เมื่อถึงเวลาที่ควร เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ คุณทั้งคู่จะกลับมานะคะ อยู่ด้วยกัน กลับมารัก กลับมารักกันนะคะ คุณและเขาอาจจะห่างไกลกัน เพราะว่า เอ่อ ต่างคนต่างทำหน้าที่นะคะ ทำงาน ทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ เอ่อ แต่ว่า มันยังมีการสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลา และ คุณก็ยังคงมีความหวังแล้วก็ยังรอคอยเขาคนนั้นที่จะกลับมานะคะ เอ่อ รักกันอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะอืมมัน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 มีมันมีการรอคอยมันมีความหวังนะคะแล้วก็ยังไม่ ยังไม่ขัดการติดต่อกันนะคะยังยังมีการติดต่อสื่อสารกันเรื่อยๆแล้วก็มีการรอคอย กันและกันนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะหรืออาจจะใช้หูฟังช่วยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ นะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบละเดินไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ เก้าไม้เท้า เก้าถ้วย และเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินด้วยกันเองพฤษภกันมังกรความจริงขึ้นมาทุกธาตุนะคะดินน้ำลมไฟคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณไม่รู้สึกว่าคุณความสัมพันธ์ยังนิ่งอยู่นะคะแฮงแมนกับอัศวินถือเหรียญไม่ต่างกันเลยนิ่ง เอ่ออยู่ที่เดิมยังถือความสัมพันธ์ไว้เหมือนเดิมยังมีกันและกันเหมือนเดิมแต่ว่ามันมีความเขาเรียกว่าการรอคอยของคุณยังไม่สิ้นสุดนะคะยังไม่สิ้นสุดเนาะแล้วก็คุณทั้งคู่ยังมีความหวัง ให้แก่กันเสมอนะคะ สถานการณ์ต่างๆได้เป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะก็ ความรักยังมีอยู่มากล้นแต่เพียงแต่ว่า มันยังทำอะไรกันไม่ได้หมายถึงว่ายังเจอไม่ได้นะคะยังไปหาไม่ได้เท่านั้นเองนะคะแต่ความสัมพันธ์นี้มันก็ยังดำเนินไปอยู่แต่มีไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมานะคะให้ระมัดระวังนะคะ บางครั้งบางทีการที่คนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณการรอคอยต่างๆมันมีการมันมีมันเป็นไพ่ของความหวาดระแวงความกลัวดังนั้นจงมั่นใจนะคะในตัวในหัวใจของคนรักของเรา ทั้งทั้งคู่อะค่ะนะคะเอ่อ อะไรก็ตามที่มันจะทำให้คุณหรือเขาเคลือบแคลงนะคะหรือว่าระแวงกันนะคะก็จงมีสติแล้วก็อย่าเอาอารมณ์เข้ามาตัดสินนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามนะคะไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์นี้มันอาจจะหลุดไปได้ง่ายๆก็ได้นะคะอืมเนาะ ต้องอาศัยความเชื่อใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ หกไม้เท้าค่ะ สามเหรียญนะคะ Hierophant ค่ะ <coughs> และเป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ อืม เก้าถ้วยสิบถ้วยดีมากๆนะคะ เอ่อ ชาว ธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร โดยเฉพาะมากในชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ ในอนาคตไม่ว่าจะใกล้หรือไกลแน่นอนคุณทั้งคู่จะได้ สิ้นสุดการรอคอย สิ้นสุดการรอคอยในที่นี้ไม่ใช่ตัดจบแล้วจากการเลิกกัน แต่มันเป็นหน้าไพ่ของความสุขความสมหวัง สิ่งที่คุณรอคอยมานาน สิ่งที่คุณอดทน สิ่งที่คุณไว้วางใจ สิ่งที่คุณเฝ้ารอ มันจะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่สิบถ้วยชัดเจน มันเป็นไพ่ของความสุขความสมหวัง เป็นไพ่ของสิ่งที่ดี energy ที่ดีนะคะ ไพ่สามเหรียญคือไพ่ของคนที่ ได้พบปะพูดคุย นะคะ เอ่อ ไพ่ Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราชเป็นไพ่ที่ดี สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือนางฟ้า เขาจะประทานความสุขความสมหวังนั้นให้คุณ นะคะ ดังนั้น การรอคอยของคุณไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่ามันถึง ถ้าคนคนนี้ใช่คู่ของคุณจริงๆ มันรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะ เมตตานะคะ แล้วก็นำพาให้คุณทั้งคู่เนี่ย ได้ เดินทางไปจนถึง จุดหมายเส้นชัยที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวของความรักให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Fool นะคะ Temperance เด็กถือดาบ และเป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ไพ่ทาโร่แนะนำว่า เข้าใจนะคะว่าการรอคอยมันทุกข์มันทรมาน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่ต้องรอหรือเป็นฝ่ายที่ให้รอก็ตาม ดังนั้นจงเข้าใจ นะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวไม่ว่าจะเป็นความจำเป็นหรือสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้ห่างกัน แต่ ก็จงมั่นใจเช่นเดียวกันว่า คนคนนี้ คือคนที่ใช่คือคนที่คุณรักอยู่เต็มหัวใจ แล้วให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อย่ากดดัน นะคะ อย่าใจร้อน ค่อยเป็นค่อยไป แต่ไม่ใช่สบายจนละหลวม ให้ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ ให้ใจเย็น ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา ให้เข้าใจ แล้วก็ เป็นพื้นที่ของความสบายใจ เมื่อไหร่ที่ คนเราไม่สบายใจแล้ว ย่อมอยู่ณ ที่ที่นั้นไม่ได้ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณเป็นพื้นที่ของความสบายใจ เขาเป็นพื้นที่ของความสบายใจ ต่างคนต่างคบกัน ต่างคนต่างคุยกัน ต่างคนต่างปรึกษากันด้วยความสบายใจ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้ก็จะได้ไปต่อยาวๆเลยนะคะ แล้วคุณ หรือและเขานะคะ ก็ จะได้สิ่งที่ตั้งใจแล้วก็คาดหวังในความสัมพันธ์นั้นในที่สุดค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ